คือมันกินทุกอย่างที่ขวางหน้าวันนี้มันก็ขยายตัวอย่างรวดเร็วนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ไปทุกน่านน้ำถึงสี่สิบสี่จังหวัดของประเทศไทย
โอ้โฮ
ประเทศไทยนี่มาประเทศบางบางจังหวัดนี่ไม่มีไม่มีแหล่งน้ำนะครับ
อ้อ
ที่มีแหล่งน้ำไม่ว่าทะเลหรือน้ำจืดแม่น้ำเนี่ยมีไม่กี่มีสี่สิบห้าสิบจังหวัดนั่นก็หมายความว่าจังหวัดที่มีแหล่งน้ำเนี่ยไอ้ปลาปีศาจเนี่ยไอ้ปลาคางดำเนี่ยไปทั่วหมดแล้ว
อืม คือกำลังจะถามท่านเลยว่า
เนี่ยทำไมชาวบ้านเขาถึงเปรียบเทียบสวรุ่นใหม่เนี่ยเป็นเป็นปลาหมอคางดำเอาเรื่องปลาหมอคางดำมาเป็นมาเป็นเกริ่นให้หน่อยนะครับ
เออทำไม อา
ไอ้ปลาหมอคางดำเนี่ยมันเป็นปีศาจแห่งลุ่มน้ำทุกลุ่มน้ำนะครับไม่ว่าน้ำจืดน้ำกร่อยน้ำเค็ม
อา ค่ะ
มันอยู่ได้หมดเลยถ้ามันจะเริ่มพันธุ์เติบโตมาก
เขาเรียกว่าเป็น Alien Species อืม
และมันเป็นปีศาจที่ไล่ล่าและกินล้างผลาญทุกอย่างที่ที่ขวางหน้านะครับ
เออ ลูกปลาลูกน้ำอ้อ
ไม่ว่ากุ้งหอยปูปลาสาหร่ายพืชน้ำเนี่ยมันกวาดเรียบหมด และมันโตเร็ว มันตั้งท้องยี่สิบสองวันก็ออกลูกแล้วออกลูกปั๊บตั้งท้องต่อได้เลย
อืม โอ้โฮ
นี่ไอ้ปลาหมอไอ้ปลาปีศาจเนี่ยมันไม่ใช่ปลาในแม่น้ำหน้าน้ำในย่านนี้นะมันมาจากแอฟริกาซึ่งเป็นปลานักล่า ก็
อ๋อ
อยู่ในเทือกเขาตระกูลเดียวกับปลาปิรันย่านั่นแหละครับ
โอ้
แต่มันอยู่ในประเภทที่ว่าเป็นปีศาจที่ ที่อะไรที่มีปริมาณมากมายได้อยู่ได้ทุกภูมิประเทศ
อืม คือ
นี่เราเอาเข้ามาเพื่ออะไรก็มาเพื่อ มาแปลงพันธุ์ให้กับปลานิล
อ๋อ
คือประเทศไทยเราเนี่ยแต่ก่อนมาเนี่ยเราขาดอาหารขาดปลาน้ำจืดเนี่ยกำลังจะขาดแคลน
อ๋อ
เราก็ได้ไปเพาะพันธุ์ปลานิลขึ้นมา ปลานิลนะครับปลานิลเนี่ยมันก็ออกลูกเร็ว
อือฮึ
แล้วก็ ขยายพันธุ์เร็วแล้วก็เนื้อก็เยอะ
อืม
ก็ได้ผลแต่ยังไม่พอใจนะครับ
อืม
เพราะปลานิลเนี่ย มันตั้งท้องยี่สิบสองวันเหมือนกันแต่ว่ากว่ามันจะตั้งท้องอีกรอบใหม่ใช้เวลาเดือนหนึ่งหรือสี่สิบห้าวันก็ใช้เวลานานและมันอยู่ได้เฉพาะน้ำจืดเจอน้ำกร่อยก็ไม่ค่อยโตถ้าน้ำเค็มโตไม่ได้นะครับ
อ๋อ อืม อื
เพราะ
ม
ก็เลยมีคน ที่มีความโลภไม่มีที่สิ้นสุดนะครับกูต้องจะต้องทำให้มันให้สร้างพันธุ์ใหม่ขึ้นมาคือมามาตัดต่อพันธุกรรม
บริษัท อืม
ให้มันอยู่ได้ทั้งน้ำจืดน้ำกร่อยน้ำเค็มไม่ว่าอยู่น้ำไหนก็อยู่ได้หมด
อา
ไม่เป็นอันตรายจากการที่น้ำเพราะเมืองไทยบางที น้ำก็พาน้ำเค็มเข้ามาเป็นน้ำกร่อยเข้ามาเนี่ยมันก็จะกระทบใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะให้มันอยู่ได้หมด
อืม
แล้วถัดมาก็ให้มัน กินได้ทุกอย่างหมด
อ๋อ จะได้เลี้ยงง่าย
อันถัดมาก็ให้มันให้มันเกิดเร็วว่าให้เกิดเร็วขึ้น
ๆอืม
ก็เพื่อมาเอาปลาเนี่ย เอาปลาปีศาจร้ายจากแอฟริกานี่นะครับมาเพื่อมา ตัดต่อพันธุกรรมกับยีนของไอ้ปลา
ปลานิล
ไอ้ปลานิล
อา
ก็เพื่อให้มัน ตั้งท้องยี่สิบสองวันแล้วก็ ออกลูกได้เลยแล้วก็ตั้งลูกแล้วก็ตั้งท้องต่อได้เลย
อื ม อือฮึ
แต่ปรากฏว่า มันมันร้ายกว่าปลานิลคือมันกินทุกอย่างที่ขวางหน้าวันนี้มันก็ขยายตัวอย่างรวดเร็วนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ไปทุกน่านน้ำถึงสี่สิบสี่จังหวัดของประเทศไทย
โอ้โฮ
ประเทศไทยนี่มาประเทศบางบางจังหวัดนี่ไม่มีไม่มีแหล่งน้ำนะครับ
อ้อ
ที่มีแหล่งน้ำไม่ว่าทะเลหรือน้ำจืดแม่น้ำเนี่ยมีไม่กี่มีสี่สิบห้าสิบจังหวัดนั่นก็หมายความว่าจังหวัดที่มีแหล่งน้ำเนี่ยไอ้ปลาปีศาจเนี่ยไอ้ปลาคางดำเนี่ยไปทั่วหมดแล้วเพราะมันเกิดความเดือดร้อนนะครับเพราะในอนาคตเนี่ยคนไทยก็จะขาดอาหารเพราะไอ้ปลานี่ปีศาจนี่มันกวาดเรียบหมด
อืม อืม อา ทีนี้มีคำถามนิดหนึ่งค่ะ แล้วทำไมเราไม่กินมันเสียล่ะคะ เออ หรือว่าเรากินไม่ทัน
ก็ตอนก็ตอนนี้เขากำลังเริ่มรณรงค์ให้กินอยู่ครับแต่ช่วงหนึ่งก็มีคำสั่งห้ามห้ามเอาปลาไปปล่อย
อ๋อ
ห้ามจับปลาพวกนี้นะครับชาวบ้านก็ไม่จับตอนนี้ก็มารณรงค์ให้จับกำลังตื่นตัวกันเป็นการใหญ่วันนี้ประชาชนไทยทั้งประเทศเนี่ยผวาตื่นตัวกับปลาปีศาจนี้นะครับนี่บังเอิญเราเลือกสวพอดีกกตรับรองสวพอดี
ค่ะ อืม